สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ จะพาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตนะครับ ลูกนกกระทาเอ้ยไม่ใช่ครับ ลูกไก่บ้านกันครับ แล้วก็เด็กๆที่อนุบาลกันไว้นะครับ ช่วงนี้หายไปนานมากเลยครับ ก็จะทำคลิปก็ติด ภารกิจนะครับ ออกต่างจังหวัดบ่อยด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดตกันนะครับว่าที่ ลูกไก่เราอนุบาลไว้นะครับ มันมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็อย่างเช่น นี่ครับอันนี้จะเป็นตู้ฟักก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีตู้ฟักไข่นะครับ แบบตู้เย็นแล้วก็แบบตู้ไม้นะครับ ขายของเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักแชทได้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ไม้ครับ ตู้เล็กนี่ครับ5 ชั้นนะครับ นี่ครับ ส่วน ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ผมก็ลองทดลองอยู่นะครับ ฟัก อันนี้จะเป็นไข่เชื้อไก่งวงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นไข่เชื้อไก่งวง แล้วก็จะเป็นส่วนชั้น2ก็จะเป็นลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดเพิ่งออก อันนี้จะเป็นลูกเป็ดไข่นะครับ ลูกเป็ดไข่กากี ก็เพิ่งออกนะครับ น่าจะออกเมื่อเช้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไข่เชื้อไก่บ้านนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 80-100 ฟองครับ ไข่เชื้อไก่บ้าน ทำเองนะครับ ตู้ไม้อันนี้ตู้นี้ที่ผมใช้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่า ข้างในเราอนุบาลอะไรไว้มั่งนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะได้แค่บางส่วนนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ ผมก็รอแบบเลิกงานหรือว่า วันอาทิตย์ดีกว่าครับ แล้วผมจะมาทำคลิปแบบเต็มๆฉบับเต็มๆให้ทุกท่านกันนะครับ อย่างเช่นตู้ฟักครับ อันนี้จะเป็นตู้ฟักไข่นะครับ ตู้นี้ผมมี2ตู้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ ผมก็จะพักตู้ใหญ่ไว้ครับ ถ้าฟักเยอะๆผมก็จะใช้ตู้ใหญ่ไว้ อันนี้ก็จะเป็นไข่เชื้อไก่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไก่งวงด้วยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นลูกไก่บ้านนะครับ เพิ่งออกมาวันนี้เอง <laughs> เมื่อเช้านี้น่าจะออกมาเมื่อเย็นนี้นะครับ นี่ครับ ส่วน อันนี้ถ้าหมดชุดนี้ก็จะพักตู้ใหญ่แล้วครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ มันจะเป็นไข่เชื้อไก่บ้านนะครับรอออกหมดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ ตู้นี้เดี๋ยวเราไปชมกันอีก ฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนี้ก็ทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นกรงอนุบาลนะครับ ชุดอนุบาลลูกห่านนะครับ อันนี้จะเป็นห่านหัวสิงโตนะครับห่านหัวสิง ก็จะเป็นเป็ด ไข่นะครับ กากีคัมเบลนะครับนี่ครับ แสงอาจจะไม่พอต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ ก็ เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับแค่ผมไม่มีเวลาอัพคลิปให้ทุกท่านนะครับชมกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้ผมเพิ่งย้ายออกมาเองนะครับเจนี้จะเป็นลูกไก่บ้านแล้วก็ลูกเป็ดด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกไก่บ้านนะครับอายุ1วันเพิ่งออกเองนะครับอันนี้จะเป็น1วันถึง2วันนะครับ นี่ครับก็จะมีเป็ดด้วยนะครับนี่ครับนะครับลูกเป็ดอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเพิ่งย้ายออกมานะครับมันเกิดอยู่ในตู้ฟักนะครับตู้นี้ ตู้ใหญ่นะครับผมก็อนุบาลไว้ให้นะเพราะว่าเขาน่าจะรอดแล้วและแข็งแล้วนะครับ อันนี้ลูกไก่บ้านก็รอส่งลูกค้านะครับลูกค้าจองอยู่ เพิ่งย้ายออกมาครับก็จะมีอาหารนะแล้วก็น้ำไว้ให้ลูกไก่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมก็วันนี้จะถ่ายได้แค่โซนเดียวนะครับ <laughs> มันมืดอันนี้จะเป็นนกคุ้มเหมือนเดิมนะครับ ก็เลี้ยงไว้อยู่เหมือนเดิม3ตัวครับ <laughs> แล้วก็จะเป็นอนุบาลชุดต่อไปครับก็จะเป็นอนุบาลไก่งวงนะครับอันนี้จะเป็นลูกไก่งวง นี่ครับ ลูกไก่งวงอันนี้ก็จะเกือบถ้าประมาณ สิ้นเดือนมกราครับก็จะได้เดือนกว่าๆแล้วนะครับนี่ครับ ชุดนี้แข็งแรงนะครับออกมา10ตัวครับรอดทั้ง10ตัวเลยนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ฟักจากไข่เชื้อนะครับนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยครับอายุเกือบเดือนแล้วนะครับ เดือนหน่อยๆครับถ้าสิ้นเดือนมกรานี้ก็น่าจะประมาณเดือนไม่เกินเดือนครึ่งนะครับ รอดครับแข็งแรงสมบูรณ์นะครับชุดนี้ก็จะมีวัคซีนพร้อมหมดแล้วนะครับทำวัคซีนไปแล้วนะครับชุดพวกไก่พวกเป็ด ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ไก่ไข่นะครับ โรส นี่ครับ มีกาครับนี่ สีเข้มๆนะครับชุดนี้ ก็จะมีผู้4เมีย3นะครับนี่ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ นี่ครับ ไก่ไข่นะครับตัวผู้นะครับสวยๆนะครับมาเลือกได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนกระต่ายนะครับถ้าเห็นเพื่อนๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยววันว่างๆนะครับผมจะมาถ่ายคลิปเพราะว่าวันนี้มันมืด นี่ครับ สีเข้มๆเลยนะครับ ถ้า บ้านไหนขาดตัวผู้นะครับ โรส แดงนะครับก็ติดต่อได้นะครับอันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียสวยๆนะครับ สาวๆเลยครับ วัคซีนครบหมดแล้วนะครับชุดนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนกระต่ายนะครับอาจจะไม่ได้เห็นนะครับมันมืด ผมถ่ายแค่โซนนี้โซนเดียวก่อนนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์หรือหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่อีก ทีหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับหมดแล้วครับโซนนี้ครับผม ราวนี้จะเป็นราวอนุบาลลูกไก่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่งเลิกงานมาแล้วนะครับมืดนะครับวันนี้อาจจะทำคลิปช่วงมืด นี่ครับ ส่วนนกกระทานะครับที่ทุกคนหรือทุกท่านที่สมาชิกที่ถามมานะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้เลี้ยงนะครับนกกระทานะครับก็คือมันมีหลายอย่างด้วยนะครับก็คือ ผมออกต่างจังหวัดบ่อยด้วยครับแล้วก็คือผมจะฟัก ให้ลูกค้าเฉพาะ ลูกนกแล้วก็นกสาวครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ลูกนกนกสาวนะครับก็ทักมาได้นะครับผมฟักให้ได้นะครับ ก็ทักมาคุยกันได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพามาชม ครับตัวนี้ ไข่เชื้อไก่งวงครับ ก็รอให้ลุ้นก่อนนะครับว่ามี เดี๋ยวจะมาแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ นี่ครับก็เพิ่งเข้าฟักไปเองนะครับวันที่12เองครับพี่12ครับเดือน1นี่ครับอย่างไก่บ้านก็ที่15นะครับเดือน1ครับก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามด้วยนะครับก็นานๆทีอัพคลิปนะครับ ก็ยังมีนกกระทาด้วยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ อันนี้จะเป็นลูกค้านะครับเหลือไว้จากที่สั่งไว้นะครับก็คือ ตอนแรกเขาเอาตัวเมียนะครับแต่ก็คือยังเหลืออยู่ ก็เองเอาไปไม่หมดผมก็เลยเอาตัวผู้มาผสมไว้ด้วยนะครับ ตัวเมียก็มี 3-4 ตัวครับก็เลี้ยงไว้นะครับ <laughs> เพลินดีครับก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับมันจะเป็นคอกกระต่ายนะครับ ก็ฝากติดตามนะเดี๋ยวผม วันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกท่านนะครับชมกันแบบเต็มๆดีกว่าช่วงนี้มันมืดไปแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ